มาครับ มื้อนี้บ่าวหรีดได้ใบหม่อนงามงามครับพี่น้องครับ นี่ เนี่ยครับพี่น้อง มา ไปต้มใส่ไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ มา นี่ครับพี่น้อง ไก่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่พี่น้อง ต้มใส่ไก่ซดน้ำฮ้อนๆแซ่บๆครับ มามามา บัดนี้ เด็ดใบหม่อนกันพี่น้อง โอ้ย งามขนาดเลยพุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ งามๆเลยพี่น้อง มาพี่น้อง หม้อเดือดแล้วครับ ใส่ไก่ลงไปเลย โอ้ ว้าว มาครับ ปรุงกันครับพี่น้อง นี่ใส่ผงนัวเข้าไป โอ้ย เอาจักหน่อย ตามด้วยรสดีครับพี่น้อง เนี่ย ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลา เดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวเค็ม เอาคืนบ่ได้ครับพี่น้อง ใส่พริกแห้งจักหน่อย สีสัน สีสันพี่น้อง ตามด้วยครับ นี่ครับ ใบหม่อนครับพี่น้อง บึบ ลงไปเลย บึบ บึบ ผักชีกดตรงจักหน่อย ต้มไก่ครับ ใส่ใบหม่อน ว้าว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวหรีดได้นี่ครับพี่น้อง ต้มไก่ใส่ใบหม่อนครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำบ่าวหรีดเลยครับ ผักกับผักแกล้มบ่มีหยังหลายครับ วาซาบิเมืองไทยครับ อย่างเดียวครับมื้อนี้ครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับ มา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  มาแซ่บๆบ่าวหรีดเลยครับ มาซดต้มไก่ฮ้อนๆนำบ่าวหรีดครับ ใส่ใบหม่อน หอมๆเลยครับพี่น้อง มา ฮ้อน แจ่วพริกขั่วคือเก่าครับพี่น้อง แซ่บๆ นัวนัวนัวพี่น้อง นัว บอกได้คำเดียวว่านัว ใส่ใบหม่อน ฮ้อน ขออนุญาตใส่มือนะครับ จึงแซ่บ วาซาบิเมืองไทย ซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง ใบหม่อน ใบหม่อน ตอนไก่ใหญ่ๆ แจ่วคักๆ ซดแจ่วคำนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ต้มไก่ก็ฮ้อนครับพี่น้อง นัวขนาด อุ้ย เอาทวนๆ เลยพี่น้อง เห็นปะ นะ อุ้ย งามให้ วาซาบิ ผักกาดหินบ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง ซดน้ำรองคอดีขนาด นัวดีขนาดพี่น้อง สมกับหิวข้าวอยู่ นัวคัก หาพาข้าวไปกินพร้อมบ่าวหรีดครับพี่น้อง มาแซ่บๆ บ่าวหรีด ไก่มีตอนใหญ่ๆ จุ่มใส่กับแจ่ว พี่น้องได้กับข้าวแลงกับหยังน้อ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ ซดน้ำรองคอดีขนาด จุแจ่ว จ้ำแจ่วคำนี้ ตามด้วยซดน้ำต้มไก่ บอกได้คำเดียวว่านัว โอ้ย น้ำต้มนัวครับ ต้มใส่ใบหม่อน ใส่กับแจ่วพริกขั่วหอมๆ มื้อนี้บ่าวหรีดกินข้าวในครัวครับพี่น้อง ในบ้านมันฮ้อน <laughs> ฝนตกแล้วมันอ้าวครับพี่น้อง ตอนไก่ โอ้ย สับจังตอนยังไงเลยพี่นี่ โอ้ย ฮ้อน เริ่มฮ้อนแล้วครับบัดนี้ ต้มไก่ใส่ใบหม่อนครับ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ซดน้ำรองคอดีขนาดเลยครับพี่น้อง คลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะครับ ถ้ากินบ่สุภาพหรือวาจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ